สาธุชทนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกับบันดาท่านพุทธบริษัทในหัวข้อชื่อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกที่แล้วมาได้พูดถึงลักษณะของคนชั่วที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากว่าเราไปสังคมกับคนชั่วหรือว่าคบค้าสมาคมกับคนชั่ว เราก็ชั่วไปด้วยแล้วก็ได้พูดถึงลักษณะของคนชั่วไว้หลายประการแล่ว,ว่าถ้าจะพูดเรื่องใลักษณะของคนชั่วเรื่องการชั่วมันก็จบไม่ได้ไหมืกันไม่มีทางจะจบเป็นอันว่าขอสรุปว่าเราจางจงอย่าคบคนชั่วแล้วก็ยาคบอารมณ์ชั่วของจิต ถ้าว่าเราไม่คบคนชั่วแต่ว่าเราครบอารมณ์ชั่วของจิตเราก็ต้องชั่วไปด้วยอย่างบุคคลที่เขาเรียกกันว่าบัณฑิตคือเป็นผู้รู้ได้รับการยกย่องสั่งเสริญมาจากสถานบันใดก็าตามคำว่าบัณฑิตในสถาบันต่างๆเป็นลักษณะของบัณฑิตที่รับความรู้มาจากสัญญา แลลว,ว่าอาจจะเป็นชนชั้นปัญญาบ้างได้ยังไงก็ขอพิจรารณากันดูเพราะการศึกษาส่วนใหญ่เป็นเรื่องสัญญามากกว่าปัญญาที่ว่าสัญญาก็คือความจำพยายามจำตำราตำราวไว้เป็นอันมากนี่ถ้าหากว่าท่านมีสัญญามากคือความจำได้มากแล้วก็ใช้ปัญญาด้วย ช่วยประกอบความรู้ก็เป็นความประเสริฐและยิ่งไปกว่าน,นั้นการศึกษาวิทยาการต่างๆถึงแม้ว่าเราจะรู้อะไรดีมากสักเพียงใดก็ตามทีถ้าในเขตของพระพุทธศาสนายังไม่ถือว่าเป็นคนดีถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้สำหรับคนดีนั้นอยู่ที่ความประพฤติ จะรู้มากรู้น้อยไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ความประพฤติแต่คนที่มีความรู้มากแต่มีจิตอกตัญญูไม่รู้คนคนอย่งคนดีเขายกย่องสนรเสริญตั้งไว้ในฐานะมีตำแหน่งดีๆแต่เราว่าภายหลังกลับคิดปีค่ายเค็งค่าทำลายล้างบคุคคลผู้มีคุณอย่างนั้น สมเด็จะสัมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเขาผู้นั้นก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกันเป็นคนชัว่วเป็นอันว่าสรุปได้ว่าถ้าเราจะเป็นคนดีตามคติของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยหรือว่าพระพุทธศาสนาคือคําสั่งสอนขององค์สมเด็จะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงช่วย ก็ช่วยให้มีความรู้สึกรับผิดชอบในจิตใจของตนเองว่ามีอะไรบ้างที่ผิดกฎหมายมีอะไรบ้างผิดกฎข้อบังคับในขอบเขตที่ตนปฏิบัติมีอะไรบ้างที่ผิดต่อระเบียบประเพณีและมีอะไรบ้างที่ผิดตอ่อศีลธรรมทำให้บุคคลอื่นรับความร่าเร้อน และผลนั้นมันจะสะท้อนเข้ามาถึงตัวแม้ว่าผลนั้นจะเข้าสะท้อนถึงตัวชา้าหรือเร็วก็ตามเราจะไม่คำานึงก็ได้คำานึงแต่เพียงว่าถ้าทำอย่างนั้นเราถูกกระทำบ้างเราไม่มีความสบายใจเพียงเท่านี้ก็เชื่อว่าเราหลีกเล้นจากการเป็นคนผ่านได้ นว่าหลีกเล่นจากการครบคนผ่านได้เพราะกำลังใจของเราดีเป็นนั้นว่าเรื่องของการครบผ่านนึกว่าคบคนชั่วพักกันไปตอนนี้ไปเราก็มาพูดถึงคนดีคนดีจริงๆพระพุทธเจา้าทรงแนะนำในการปฏิบัติไม่มากและยังขอ,อยกโคข้อที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าทรงแนะนำว่าคนทุกคน ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้โลกจะมีความสุขลักษณะของคนดีก็คือหนึ่งมีอารมณ์รักมีอารมณ์สงสารมีอารมณ์ไม่ทฉาทิษยาซึ่งกันและกันยินดีเมื่อบุคคลอื่นมีลาภสาการะหรือมีความดีแล้ววางเฉยเมื่อเหตุ เกี่ยเพึงเกิดขึ้นนั้นมันมีความผิดตามกฎหมายตามกฎข้อบังคับแล้วก็ผิดประเพณีนิยมผิดศีลผิดธรรมถ้าอาการอย่างนั้นบังเกิดขึ้นกับเราแล้วมันเกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราจะไม่แสดงการโกรธหรือการเคียดแค้นกับกฎหมายหรือว่าเพณีกฎข้อบังคับศีลธรรมที่จะลงโทษเรา อาการอย่างนี้เป็นลักษณะของคนดีประการหนึ่งอีกประการหนึ่งคนดีก็เป็นคนขี้อายเป็นคนกลัวเกรงกลัวอยู่เสมออายอยู่เสมออีกประการหนึ่งคนดีมีความกระตันยโรคคูรู้คณคนเมื่อบุคคลใดเป็นผู้มีคนให้ความสุขให้ชีวิตให้ความเอื้อเฟื้อแก,ก่เรา เราก็สนองความดีของท่านด้วยความดีของเราอันลักษณะของคนดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระินสีทรงแนะนำว่าเราจะต้องคบคนประเภทนี้จึงจะมีความสุขโลกจะมีความสุขคนอื่นก็สุขเราก็สุขคนทั้งโลกก็สุขเมื่อโลกทั้งโลกมีแต่คนดีจะมีอะไรมาเป็นทุกข์ อนี่ยลองมาคุยกันเถอะลักษณะคนดีสู่กันฟังพระพุทธเจ้าทงกัดว่าถ้าหากว่าเราปฏิบัติความดีตามนี้โลกจะมีความสุขหนึ่งทุกคนต่างคนต่างรักกันเสียให้หมดมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินคดโกงทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินซึ่งกันและกันไม่ยื้อแย่งคนรักของกันและกันไม่พูดวาจาที่ไม่จริงไม่พูดวาจาหยาบคายไม่ไม่ไมยุยงส่งเสริมให้ต่าแตกดาวกันไม่พูดวาจาที่สะเทือนใจใช้แต่ว,วาจาที่ส์รจริงใช้วาจาอ่อนหวาน วาจาที่กล่าวไปก็เป็นวาจาที่สร้างสรรค์ความสามคัคคีความรักซึ่งกันและกันใช้แต่ว,วาจาที่เป็นประโยชน์ไม่ไม่สร้างความสะเทือนใจเขาบุคคลใดให้ปรากฏแล้วจงเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีอารมณ์คิดไว้เสมอว่าเราจะรัก คนอื่นและสัตว์อื่นเสมอในชีวิตของเราเราจะเมตตาสงสารเขาทั้งลังทั้งหลายเหล่านั้นให้มีความสุข <c oughs> ในคิดยอ่ยอๆอย่างนี้เอาแค่การรักก่อนถ้าคนทุกคนต่างคนต่างรักกันแล้ว <c oughs> เรามานั่งคิด <c oughs> ว่าโลกนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือความมีความทุกข์ เมื่อคนทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสก็าห้ากันทุกคนต่างก็มีความตื่นเริงหันษาเจีหน้ากันมาไรยิ้มกันมานั้นเมื่อมีความรักกันมีความเมตตาบาณีสิ่งกันละกันแต่โลกนี้จะมีความสดชื่นแจ่มใสและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความร่าร้อนคนทั้งโลกทั้งหมดนี้เห็นใจกัน คิดว่าเรากับเขามีความรักสขเรียดทุกข์เหมือนกันตื่นขึ้นมาเมื่อไรกว่าจะหลับลงไปจิตใจของเราไม่ประกาศเป็นศัตรูกับบุคคลอื่น <c oughs> มีอารมณ์รักมีอารมณ์แช่มชื่นอยู่ในจิตเจอะหน้ากันที่ไหนสแสดงการรื่นเริงหันษาเพิ่มหน้าความรักด้วยความจริงใจลองคิดอย่างนี้ และโลกนี้จะมีความสุขและโลกนี้จะมีความทุกข um. ์เอาตัวของท่านเป็นเครื่องวัดถ้าหากว่าท่านไปในสถานที่ใดมีคนทั้งหลายในเขตนั้นเห็นหน้าท่านต่างๆคนต่างยิ้มต่างคนต่างเห็นใจท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านผู้แปลกหน้าไปใหม่ ไปในเขตนั้นเป็นบุคคลที่รักสำหรับเขาอย่างนี้ท่านจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วเขาเหล่านั้นก็มีความสุขแล้คนที่คนอื่นแสดงความรักสแสดงความเมตตาปราณีส่วนใหญ่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่คนที่มีสัญญาวิปลาสเขาก็ต้องรักตอบ ในอันดับที่สองท่านบอกว่าทุกคนจะมีความสงสารซึ่งกันและกันรักแล้วก็สงสารต่างคนต่างเกื้อกูลกันให้มีความสุขความจริงคนทุกคนกันต่างคนต่างเกื้อกูลกันให้มีความสุขนี่เราก็ไม่ต้องไปจ้างให้ใครเขามายึดทรัพย์ยึดสิ่งของเรา แล้วเขามาแบ่งเฉลีย่ยให้กับเราไม่มีความจําเป็นต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารความสงสารนี่ก็เป็นการช่วยเหลือกิจการงานที่มีความจําเป็นหรือว่าเกื้อกูลในด้านทรัพย์สินต่างๆถ้ามีความจําเป็นเช่นบ้านใกล้เรืองเคียงป่วยไข้ไม่สบาย ไม่มีคนรักษาพยาบาลเราก็ช่วยในการรักษาพยาบาลขาดทรัพย์ขาดสินเราก็ช่วยเหลือในทรัพย์สิน <c oughs> เขามีความต้องการในแรงงานแต่แรงงานบ้านเขาไม่พอเราก็ช่วยเหลือเมื่อเรามีกิจการงานขึ้นมาบ้างมีอาการอย่างนั้นขึ้นมาบ้างเขาก็ช่วยถ้าต่างคนต่างช่วยกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีเป็นปกติสำหรับทุกคนพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกมีแต่ความสุขโลกนี้ไม่มีความทุกข์ท่านลองนั่งเล็กดูสิว่าโลกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอยู่เวลานี้ก็อาศัยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะกล่าวกันไปจริงๆตามคติของชาวบ้านก็ถือว่าการเห็นแก่ตัวเป็นสําคัญการเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งการคิดจะทําลายบุคคลอื่นอย่างหนึ่งการอักตันโยไม่รู้คนคนอย่างหนึ่งนี่ทําให้โลกเราร้อนการเห็นแก่ตัวทํำยังไงมีการเห็นแก่ตัวก็คือหนึ่ง ไม่เคยคิดว่าการประหัตประหารบุคคลอื่นให้รับความตายก็ดีการ,ราประทุษร้ายบุคคลอื่นให้รับความลำบากทางร่างกายก็ดีและการกล่นแกล้งให้เกิดความทุกข์ใจก็ดีอารมณ์อย่างนี้ไม่มีสําหรับคนเดียวเองแก่ตัวแล้วก็เอารัดเอาเปรียบกันด้วยการทั้งปวงการเอารัดเอาเปรียบ ใจน้อยต้องการมากสร้างสมทรัพย์สินไว้เป็นส่วนตัวแล้วก็เปรียบบุคคลู้อื่นอย่างพ่อค้าแม่ขายโกงแต่ช่างโกงวัตถุของเลวขายเท่าราคาของดีแล้วก็บอกว่าของดีของน้อยขายเท่าราคาของมากแล้วก็บอกว่าเป็นของมากการซื้อสรรพวัตถุไว้เป็นส่วนกลาง ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่สมบัติของตนโดยตรงก็พยายามโกงราคาบวกราคากันเข้าไปของถูกซื้อแพงนี่เป็นลักษณะของคนเลวหิ้งเกตัวแต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อปรากฏขึ้นมันก็มีผลสะท้อนมาถึงตนเพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นความลับ คนจะกินคนจะโกงคนจะคิดคตรทรยศประเภทใดก็ตามทีจะไปมั่วสมวางแผงกันที่ไหนก็ตามถ้าคิดว่าเป็นความลับแ่ได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอะไรก็ตามถ้ารู้ถึงหูที่สี่แล้วสิ่งนั้นไม่เป็นความลับ เรื่องที่รู้ทั้งหูที่สี่ก็คือคนที่สองคนหนึ่งมันมีสองหูถ้าลงเรื่องนั้นแพร่งพรายไปในหูที่สี่มันไม่มีความรับแล้วก็ลักษณะกินลักษณะโกงทันหลายเหล่านั้นที่เบียดเบียนเอารัด,เอ,ด,เ,อดเอาเปรียบชาวบ้านมันจะมีอะไรเป็นความลับยังได้มีข่าวทั้งหน้าหนังสีพิมพ์อยู่เสมอเสมอ ว่าคนนั้นกินอย่างนั้นคนนี้โกงอย่างนี้นี่เป็นลักษณะของคนเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวนี่บางทีเราเห็นหน้าเขากำลังจะเห็นว่าเขาไม่น่าจะสดใสเช่มชื่นแต่เนื้อแท้จริงๆนลดใจเต็มไปด้วยความทุกข์าะเกรงว่าปากกับใจที่พูดไปไม่ตรงกัน ปากบอกว่าซื่อสัตย์สุจริตมีความบริสุทธิ์ทำงานเพื่อชาติทำงานเพื่อศาสนาทำงานเพื่อพระมหากษัตริย์ทำงานเพื่อเพื่อปวงชนชาวไทยแต่ถ้าว่างานนั้นเมื่อตนเข้ามารับไม่ช้าไม่นานเท่าใดฐานะที่ต่ำต้อยก็กลายเป็นมหาเศรษฐี แ่อำนาจวัสนาที่มีที่คนเขายกย่องแต่งตั้งขึ้นมาควบคุมการงานบริหารแทนตนก็มีจิตทรชนคือคิดคดทรยศไม่ซื่อสัตย์ตวาจาที่ให้ไว้และยิ่งไปกว่านั้นคนไปเห็นแก่ตัวนี้กลับทําลายบุคคลผู้มีคุณคิดอยากจะขับไล่สายส,ส่งคนที่มีคุณให้พ้นไปจาก ไปจากกิจการงานที่ตนจะพึงทำถ้านี้เพราะอะไรก็เพราะว่าความชั่วของตัวมันมีอยู่นี่เมื่อความชั่วแพร่หลายไปในหมู่ประชาชนเราเองจะมีความสุขและความทุกข์ถ้าเราเป็นผู้กระทำนี่สำหรับคนที่ถูกกระทำเขามีความทุกข์คนที่มีความทุกข์เขาก็อดอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องยืน่นโยน,ยนความทุกข์ส่งคืนมาให้เรา เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่ได้ต้องการเขาไม่ได้บอกให้เราทําเมื่อเราจะมาเราบอกว่าเราจะมีความบริสุทธิ์ผ่องใสทําทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่ว่าทําจริงๆเรากับคดโกงต่อหน้าทีงานที่ควรจะทํามากเราก็ทําน้อยผลประโยชน์ที่ได้มาในทางทุจริตที่เราคิดว่าไม่ควรทํา คยด่าคนอื่นเข้ามาบ้างก็มีแต่งานประเภทนี้มาถึงตัวเขาเรากับทำตนในคนด่าสอีกจะเรียกว่ารู้เท่าไม่รู้เท่าไม่เท่าทันสถานการณ์หรือว่ารู้เออ่รู้ไม่ทั่วรู้ไม่ถึงเป็นอันว่าอย่างนี้เป็นลักษณะของการเห็นแก่ตัวที่ว่ารู้ไม่ทั่วรู้ไม่ถึงนั่นก็เคยมารู้คิดว่าถ้าเราโกงเขาได้มันก็ดี ได้เรียคิดไปว่าคนโกงโกงที่ก่อนหน้าเราจะเกิดมานี้หรือว่าเกิดมาแล้วทุกคนเที่ยวกงมีชาวบ้านรู้ทั้งหมดมีลักษณะร่างกายเห็นแก่ตัวนี้ไม่ใช่ลักษณะของคนดีคนดีเขาไม่เห็นแก่ตัวคนดีพระพุทธเจ้าทรงแนะนาว่าจงตามทําตนเป็นคนดีก็คือหนึ่งเมตตาความรักต่างคนต่างรักกัน ให้าการรักจะรักแบบไหนรู้จักแ้ะหมดทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน,สนแสดงที่ความเป็นมิตรซึ่งกันและกันไม่คิดประหัสประหารไม่คิดยื้อแย่งทรัพย์สมบัติทำลายเอาทรัพย์สมบัติขขงโมคุอื่นมาเป็นของตนไม่ยื้อแย่งความรักขขงโมคุอื่นพูดดีสติสมัญญะนีนี่เป็นลักษณะหนึ่งที่เราจะควรจะคบคนประเภทนี้ว่าท่านเป็นคนดี ดายการดีสองท่านที่มีจิตสงสารคอยเกื้อกูลให้มีความสุขช่วยเหลือทุกอย่างตามกำลังของท่านที่จะช่วยได้คนอย่างนี้เป็นคนดีสำหรับเราหรือว่าเป็นคนเลวสำหรับเราเะื่าทุกอย่างนี่ต้องเอาใจเราของเราเข้าไปเปรียบเทียบเราคิดว่าอาการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา คนทั้งหลายเขาแสดงความรักเราคนทั้งหลายเขาแสดงความสงสารเกื้อกูลเราให้มีความสุขเราจะมีความสุขเราจะมีความสดชื่นวา่าหรือว่าเราจะมีความทุกข์เราจะมีความแห้งแล้งแรงแค้นใจลักษณะต่อไปของคนดีที่องค์สมเด็ดจพระจินสีสอนนั่นก็คือคนที่ไม่มีอารมณ์อิจฉานิสัยาว่าคนอื่น ถ้าเรากับเขาเรียนมาด้วยกันเรากับเขาปฏิบัติงานพร้อมกันและก็เปงานอย่างเดียวกันบังเอิญเพื่อนดีไปกว่าเรามีวาสนาบารมีดีกว่าได้รับเลื่อนได้เลือเล่อ,อ,อ,อนยศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งสูงกว่าเราก็มีชา้าคิดสยาเขามองดูความดีของเขา ว่าเรามีความรู้เสมอกันเข้าทํางานพร้อมกันทําไมเขายิ่งก้าวหน้าดีไปกว่าเราว่าดูในด้านลักษณะของความดีว่าการงานของเราที่ทํามันบกพร่องเห็นตรงไหนบ้างเราก็แก้ไขตัวเราให้ดีเหมือนเขาเราก็จะดีเท่าเขานีลักษณะคนดีที่สามนลักษณะคนดีที่สี่ก็คือว่า ไม่ทำใจให้เดือดร้อนในเมื่อกฎหมายกล่าวไว้บอกว่าถ้าใครทำผิดแบบนี้ต้องลงโทษหรือว่ากฎข้อบังคับเฉพาะเขตเฉพาะกลุ่มวางไว้บอกว่าถ้าทำแบบนี้ผิดและเมื่อบทบัญญัติข้อนี้ต้องถูกลงโทษหรือว่าประเพณีนิยมในเขตนั้นเขามีไว้อย่างไร ถ้าฝ่าฝืนก็จะถูกบรรดาประชาชนนั้นหลา่ลงโทษเว้นอันว่าเราก็นั่งมองคิดว่าถ้าการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นกับเพื่อนของเราและเกิดขึ้นกับตัวเราเองกฎหมายเขาวางไว้สำหรับคนทั้งประเทศต้องประพฤติปฏิบัติถ้ามีเพื่ออะไรก็เพื่อความอยู่เป็นสุข หรือว่ากฎบังคับเฉพาะหมู่คณะเข,า,ขาวางไว้ทําไมเขาวางไว้เพื่อหมู่คณะนั้นมีความสุขมีการปฏิบัติพระบรมเสมอกันบ้านเพนีนิยมในท้องถิ่นก็เหมือนกันที่เขาวางไว้นั้นก็เพื่อความอยู่เป็นสุขในหมู่คณะของเขาหรือว่าในเขตของเขาถ้าเราเป็นคนโทกคนอื่นทําร้ายในการละเมิดกฎหมาย เราเป็นถูกคนอื่นแต่งแกล้งในการละเมิดกฎข้อบังคับเราเป็นคนถูกคนอื่นเขาละเมิดระเบียบประเพณีแต่เราเป็นผู้ทรงอยู่ในกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับปฏิบัติตามระเบียบประเพณีเมื่อรเ,เราถูกกระทำเข้าอย่างนั้นเราจะมีความรู้สึกอย่างไรความไม่สบายใจมันก็ปรากฏ เพราะว่าสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นกับเราและคนอื่นที่บุกมีบุคคลบางคนไปทำอย่างนั้นเขาเขาก็เดือดร้อนถ้าบาังเอิญตัวเราเองก็ดีเพื่อนของเราเองก็ดีคนที่เรารักเคารพคนดีไปละเมิดกฎหมายละเมิดกฎข้อบังคับละเมิดระเบียบประเพณีแล้วก็ต้องถูกลงโทษสานูโทษ ตามกฎที่วางไว้ทั้งสามประการตอนนี้เราก็ต้องทำใจวางเฉยทำใจเป็นกลางที่ว่านั่นเป็นกรรมของเขาที่เขากล้ากระทำความชั่วตัวก็ต้องถูกลงโทษเราก็ไม่ไปโกรธคนลงโทษไม่ไปโกรธผู้พิพากษาตุลาการและท่านผู้มีอำนาจที่ลงโทษตามกฎหมาย เมื่อักษณะความดีข้อที่หนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ว่าจงคบคนดีอย่าคบคนชั่วถ้าบาังเอิญคนทั้งโลกดีอย่างนี้ทั้งหมดต่างคนต่างรักกันหมดต่างกาันต่างคนต่างสงสารเกือ้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่เอารับไม่เอาเรียบกันช่วยเหลือซึ่งกันด้วยกำลังปัญญากำลังกายกำลังทรัพย์คนนี้รับการเกื้อกูลก็ไม่ได้เปรียบเขาเคยรับแต่การเกื้อกูลเสมอว่าต่างคนต่างทำเขาให้ทรัพย์เรามาเราไม่มีทรัพย์ให้เป็นเครื่องตอบแทนเราก็ให้กำลังกายช่วยเหลือกายงายของท่านให้ความเคารพ ถ้าคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้ทั้งหมดท่านคิดว่าโลกนี้จะต้องจ้างรัฐบาลจ้างข้าราชการจ้างตำรวจจ้าทหารไหมช่วยอาิใจคิดว่างบประมาณแผ่นดินงบประมาณของโลกที่ปรากฏในปัจจุบันต้องวางกฎหมายกันบูดืนดานมีเจ้าหน้าที่ไอ้เจ้าหน้าที่ที่วางไว้ก็ดีบ้างไหม่ขาจะดีบ้าง ขณะที่จะเข้ามาก็บอกว่าจะทําดีเมื่อเข้ามาแล้วก็ทําไม่ดีดีหรือไม่ดีก็ตามเราก็ต้องจ่ายเงินเราก็ต้องเสียภาษีก่อนอย่างนี้เพราะอะไรก็เพราะเราไม่รักความดีกันถ้าคนทั้งโลกรักความดีกันแล้วก็โลกจะมีความสุขจะมีความทุกข์จะต้องเสียอะไรบ้างอาราบันดาท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้มันก็หมดเวลาเสแล้ว ก็เลยยังไม่จบลักษณะของคนดีในลักษณะที่สองที่ทําให้โลกเป็นสุขมเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี